สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ทำการ ดัดแปลง สายเติมแก๊สจากประเทศจีนเพื่อที่จะใช้ได้กับถังแก๊สบ้านเรา ถ้าเราซื้อสายเติมแก๊สมาจากประเทศจีน มันจะใช้กับถังแก๊สบ้านเราโดยตรงยังไม่ได้เราต้องดัดแปลงก่อน เหตุที่มันใช้ไม่ได้ เกลียวนี้เข้ากับถังแก๊สบ้านเราได้สบายเลยนะ แต่มันจะหลวม ขันสุดแล้วก็ยังหลวมอยู่ สาเหตุ ที่มันใช้ไม่ได้ ตัว ยางตัวนี้ มันจะไม่มาอุดรู ให้มันแน่น คือพวงมาลัย มันจะไปดันไม่สุด มันจะห่างอยู่ มันทำให้หลวมทำให้แก๊สรั่วได้ เรารู้สาเหตุแล้ววิธี จะทำให้มัน ใช้งานกับแก๊สบ้านเราได้ก็ไม่ยาก เราหาอะไรมาเสริมให้มัน ยาวออกมาประมาณ5 มิล ยาวออกมาประมาณนี้ เพื่อที่จะได้ดัน เพื่อที่จะดัน ลูกยางตัวนี้ไปอุดรูไม่ให้แก๊สรั่วออกมา ถังแก๊สบ้านเราก็จะประมาณนี้ จะมีรูออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะไปดันแต่มันดันไม่ถึง เกลียว ตัวนี้มันจะสั้น สาเหตุคือเกลียวของมาลัยมันจะสั้นกว่า หรือวิธีแก้ง่ายๆ เราหาอะไรมาลอง โดยการ ใช้ อะไรมาเป็นแหวน มาลองก็ได้หรือบางคนก็จะเอาท่อ PVC มาลองแต่วันนี้เราจะเอายางที่หาได้ง่ายๆมาลองให้มัน ยาวขึ้น ที่ใส่ยาง ไม่ยาก อันนี้เส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งมันก็ยังหลวมอยู่มันยังไม่ดันได้เราใส่เส้นที่สอง เส้นที่สองก็ยัง หลวมอยู่ยังไม่แน่นดีใส่อีกเส้นหนึ่งสามเส้น เตรียมยางไว้สามเส้นนะใส่ไว้สามเส้น สี่เส้นก็ได้ แต่ผมจะใส่แค่สามเส้นนะ เนี่ยสามเส้นมันก็จะ ห่างออกมาละประมาณนี้ละ ก็ลองเอามาใส่กับถังแก๊ส ใส่ถังแก๊ส ก็หมุนเข้าไป ก็จะเริ่มดันละ เริ่มดันแกนกลางให้มันแน่นละ สามเส้นกำลังพอดี แน่นละ เวลาเรามันแน่นละเวลาเราเปิดแก๊ส มันก็จะไม่รั่วมันก็จะดันได้หลักการง่ายๆแค่นี้แหละครับ หรือไม่งั้น เราซื้อพวงมาลัยจาก เมืองไทยมาเปลี่ยนแต่มันก็จะยุ่งยากเลย แต่ก็ใช้ได้ถาวร พวงมาลัยตัวนี้ที่บ้านเราใช้กับถังแก๊สบ้านเราก็200กว่าบาท แต่ตัวนี้คือง่ายสุดแต่มันก็ความทนทานก็ไม่มี เพราะว่ายางมันจะเสื่อมได้แต่มันก็คงนาน แล้วก็ทำการเปลี่ยนบ่อยๆได้เอาครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ใช้เปลี่ยน ตัวนี้ แน่นละ แก๊สไม่รั่วละ แก๊สไม่รั่วแล้วเราก็เอาไปใช้ได้เลย ฝากไว้นะครับ ง่ายๆเวลาเรา ซื้อสายจากประเทศจีนมามันราคาจะถูกรอนานหน่อยราคาถูก แต่เราก็มาดัดแปลงง่ายๆแค่นี้แหละเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปใช้งานได้ หรือใครจะไม่อยากทำอย่างนี้ซื้อชุดของประเทศไทยก็จะแพงหน่อย500-600 700ก็แล้วแต่ร้าน แต่ซื้อจากประเทศจีนมันก็100กว่าบาทรวมค่าส่งแล้วก็ไม่ถึง200ก็ใช้งานได้เลย ฝากไว้นะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปขอบคุณครับ